ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รัฐบาลเตรียมเงินโอนเงินบัตรคนจน สองร้อย บาทอีกงวดนะครับ ให้กับคนกลุ่มนี้ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้ พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการและเป็นผู้พิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการจะได้รับเงินอีก สองร้อย บาท เงินนี้เป็นเงินเบี้ยผู้พิการนะครับ ซึ่งจะโอนเข้าพร้อมเพย์ของประจำงวดนี้ ดังนั้นแล้วนะครับ อย่าลืมเช็คเงินด้วยวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เงินเข้าหรือยัง สองร้อย บาทนะครับ ณ บัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านเคยรับในเดือนที่ผ่านๆมานั่นเองครับ นอกจากนี้ใครที่ไม่ใช่ผู้พิการหรือว่าไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แต่ว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ อันนี้สตางค์พูดเคลียร์เนาะ หากใครมีคำถามอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะตามข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube เลยครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ